ผอมไม่ใช่เพราะป่วยนะครับ <laughs> ผอมเพราะลดเองครับ มันเป็นเหมือนวัฏจักร ของชีวิตบางช่วงเราก็จะกินเยอะจนน้ำหนักมันขึ้นจนเริ่มมีพุงหมาน้อยเงี้ยเราเห็นแล้วก็แบบ ไม่ได้แล้วเราต้องลดแล้วมันหายไปเสร็จปุ๊บเราเห็นอุ๊ยช่วงนี้หุ่นดีจังอย่างงี้ก็กินได้แล้วสิ เราก็เลยกินแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมเมื่อก่อนนะผมเคยหนักคงที่อยู่ที่60แต่เหมือนมันขึ้นมาเป็น62แบบคงแล้วไม่ลดเลย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปที่60เฮียไม่เคยห้ามอยู่แล้วครับอยากกินก็กินเพราะถ้าห้ามมันก็จะอาจจะโดนวีน <laughs> อยากกินอ่านการ์ตูนช่วงนี้ติดการ์ตูนอยู่ครับงานหนักไม่กลัวครับเพราะว่าทำงานหนักมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยป่วยแต่ช่วงนี้คือเพราะอ่านการ์ตูนครับ อาจจะป่วยเพราะอ่านการ์ตูนป้อนเยลลี่หรอครับมันเป็น AI อย่าไปเชื่อมากครับเดี๋ยวนี้สื่อมันน่ากลัวเป็นมิตรภาพดีๆ <laughs> มิตรภาพ พี่น้องดีๆ
ถามว่าลูกอมกับนุนิวอันไหนหวานกว่ากันคะ
ถ้าอยากรู้ว่าอะไรหวานกว่ากันก็ต้องมาชิมครับ
ใครจะกล้าล่ะ เขาขอเฮีย
<laughs> ก็ชิมได้ไม่ได้ห่วงตัวขนาดนั้นครับ
ถามเฮียยังจ้า ถามเฮียยา
ไม่ต้องถามหรอก
แบ่งปันเหรอ
เขาเป็นคนจิตใจ กว้าง อบอ้อมอารีอยู่แล้วครับ <chuckles>
แต่ว่าอาการป่วยเป็นไงบ้างหลายคนเป็นห่วงหนูผอมลงไปเลยอ่ะลูก
อุ๊ยก็ผอมไม่ใช่เพราะป่วยนะครับ ผอมเพราะลดเองครับไม่อยากกินเยอะ เดี๋ยวอ้วนครับแต่ว่าเรื่องป่วยก็ หายแล้วหายจากอาหารเป็นพิษแต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นหวัดแทนวันนี้เสียงขึ้นจมูกมากเลยเพราะว่าช่วงนี้แบบ PM แล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวร้อนๆเย็นๆตอนเดี๋ยวบางวันร้อนบางวันแอบเย็นอันเนี้ยครับแล้วก็รู้สึกป่วยนิดหน่อย
ด้วยการที่ทำงานหนักด้วยไหมคะทำให้ภูมิต้านทานเราแบบต่ำลง
ไม่ใช่หรอกครับคือ ทำงานหนักมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแต่เมื่อก่อนน่ะแทบไม่ป่วยเลยแต่ไม่รู้ทำไมช่วงนี้แอบป่วยบ่อยนิดหน่อยครับหรือเพราะว่า นอน นอนดึกมั้งครับ
นอนน้อยเหรอ
แล้วหนูทำอะไรอ่ะ
เนาะ อ่านการ์ตูนครับ
จริง
เรารู้ว่าเล่นเกม
<laughs> อ่านการ์ตูนช่วงนี้ติดการ์ตูนอยู่ครับ
ๆติดเรื่องอะไรเนี่ย
ผม <chuckles> อุ๊ยถามเรื่องเลยเหรอเขินนะครับผมอ่านSakamoto Days กับ Shangri-La Frontier อยู่ครับ
เอ็นดูแล้ว
อ่าน Manga
เฮียรู้ไหมคะว่าเนี่ยเรานอนดึกเพราะอ่านการ์ตูน
ก็น่าจะรู้แหละครับ นอนแบบตี 3ตี 4ทุกคืนเลยครับ
แต่ว่างานไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไร
งานหนักไม่กลัวครับเพราะว่าทำงานหนักมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยป่วยแต่ช่วงนี้คือเพราะอ่านการ์ตูนครับ อาจจะป่วยเพราะอ่านการ์ตูน
ภูมิต้านทานอาจจะน้อยแต่ภูมิต้านทานหัวใจอาจจะเยอะถูก ยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
เฮียดูแลดีไหมอ่ะป่วย
ดีครับ
ยังไงบ้างอธิบายหน่อย describe
ก็ไม่มีอะไรก็ดูแลปกติ แต่แบบไม่ได้ผมไม่ได้ป่วยมากอยู่แล้วก็ถามไถ่เป็นไงบ้างครับ
ป้อนยงป้อนยาบ่
ไม่มีครับ
มีสั่งอาหารมาให้ไหมคะ
อาหารผมก็ สั่งกินเองเพราะบางวันเฮียเอาใจไม่ถูกหรอกบางวันก็อยากกินคลีนขึ้นมาบางวันก็อยากกินขนมบางวันก็อยากจะกินแบบอะไรที่มันอ้วนๆ
อ๋อ แล้วการรักษาตัวเองยังไงบ้างคะช่วงนี้ด้วยความที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
และตัวเองไงบ้างเอ่ยออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
อืม ออกกำลังกายอาจจะยังนะครับ <chuckles> อาจจะไม่เลยแหละ ก็ดูแลรักษายังไงเหรอ
มาเจอแฟนๆมันก็มีกำลังใจอ่ะ
เออ
โอ๊ย
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันรอย
คือ มาเจอทุกคนก็ชื่นใจแล้วมาเจอทุกคนก็ไม่ป่วยแล้ว
เออ เออส่วนการลดน้ำหนักอะทำไมถึงได้ลดคะพี่นิวเกิดอะไรขึ้น
อืม อ๋อ คือน้ำหนักผมก็พยายามคุมไว้ตลอดแหละครับคือมันจะเป็นบางช่วง <tsk> มันเป็นเหมือนวัฏจักร ของชีวิต
อืม
ว่า คือผมอะชอบกินใช่ไหมแล้วบางช่วงเราก็จะกินเยอะจนน้ำหนักมันขึ้นจนเริ่มมีพุงหมาน้อยอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วก็แบบ ไม่ได้แล้วเราต้องลดแล้ว มันจะได้หายไปแล้วเราก็จะลดให้มันหายไปครับแต่มันก็จะหายไปพอมันหายไปเสร็จปุ๊บเราเห็นอุ๊ยช่วงนี้หุ่นดีจังอย่างงี้ก็กินได้แล้วสิ
อ๋อ
เราก็เลยกินแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
ตั้งเป้ากี่โลคะ
ไม่ได้ตั้งเป้าอะค่ะคือ เมื่อก่อนน่ะผมเคยหนักคงที่อยู่ที่60แต่เหมือนมันขึ้นมาเป็น62แบบคงแล้วไม่ลดเลย
อ๋อ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปที่60
อืมการดูแลของเฮียนี่ทำให้ลดน้ำหนักยากไหมคะ
ครับ
แบบว่า
<chuckles>
เออ
eating
ให้กินตลอดตามใจตลอดอะไรอย่าง
enjoy
อ๋อเฮียไม่เคยห้ามอยู่แล้วครับอยากกินก็กิน
เงี้ย เออ
ก็จะแบบอยากกินก็กินเลยไม่เคยห้ามครับ
อืมก็เลยทำให้เราพุงหมาน้อยนิดหน่อย
ก็ใช่ครับเพราะถ้าห้ามมันก็จะอาจจะโดนวีน <chuckles> ว่าอยากกิน <chuckles>
เอ๊ะหรือว่าเรากินใจ
เออไม่ได้กินข้าวอิ่มใจไงกินใจเนี่ย
อิ่มใจที่ได้เจอแฟนๆในวันนี
ตอบ้ดีตอบเป็นเออแต่พรุ่งนี้เจอดีว่าเนาะ
<chuckles> ใช่ครับตื่นเต้นมากพรุ่งนี้
เป็นยาแม่หนังฉายแล้วพรุ่งนี้
อืมแม่พรุ่งนี้วันที่10ธันวาแล้ว
ก็แม่แล้วเนาะ
แม่รอมาครึ่งปีแล้วตั้งแต่หนังถ่ายจบพรุ่งนี้จะได้ดูแล้วตื่นเต้นมากคือพรุ่งนี้เป็นงานกาล่าของดีว่าราวีนะครับก็เรียนเชิญทุกคนจะมางานใครที่สะดวกมางานก็อยากให้มาหากันนะครับแล้วก็ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ อยากจะให้ไปดูในโรงภาพยนตร์ทุกโรงเลยครับพรุ่งนี้ดีว่าราวีเข้าแล้ว คลิปเยลลี่ ที่ป้อนเยลลี่เหรอครับ ตั้งแต่ตอนถ่ายข้ามฟ้าถึงปีหรือยังนะเพราะว่าข้ามฟ้าก็ถ่ายเป็นปีแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับว่านานมากไหมแต่ว่า คือ
หนูจำได้ไหมหนูจำวันนั้นได้ไหมคะ
จำได้ครับอยู่ในช่วงพัก
เออ
แล้วก็ <chuckles> คือมือไวเกินคือคนถ่ายอะครับ พี่เลี้ยงอะมือไวเกินยังไม่รู้ตัวเลยว่าหยิบมาถ่ายเพราะว่าตัวนั้นก็คือใส่เสื้อกล้ามนั่งชิลอ่านบทแล้วก็กินเยลลี่
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
นั่นคือวันปกติของพี่นุนิว
ก็มันเป็นปกติอยู่แล้วครับ <laughs> แต่บังเอิญเขาถ่ายทันเฉยๆ
แต่ว่าหลาย คนแซวบอกว่าเป็นภาพ AI หรือเปล่า
เออ AI หรือเปล่า
AI แน่เลย
เอ๊ะใช่ AI ครับจริงๆซีนุนิวไม่ได้ทำแบบนั้นมันเป็น AI อย่าไปเชื่อมากครับเดี๋ยวนี้สื่อมันน่ากลัว
AI แบบ 4K เลยเนาะชัดเจนเลย
<chuckles> AI 4K
ที่หนูเห็นทำไมหนูแบบดูตกใจกันทั้งคู่ยังไงสิ
มันเป็น AI ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
เอา moment นั้นจริงๆยังไงสิยังไง
โต ก็ไม่คิดว่า คือ เหมือน Paparazzi อะครับคือแบบเราถ่ายทัน แบบเร็วมากเหมือน คือเรานั่งอยู่ตรงข้ามพี่เลี้ยงใช่ไหมเราก็เล่นของเรากับเฮียปกติอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็ผมก็เงยหน้าอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงถือกล้องขึ้นมาตอนไหน แล้วก็พอเสร็จไปแล้วอะ วงป้อนเสร็จไปแล้วหันมาเจอพี่เลี้ยงบอกถ่ายทันจ้า
รู้ละรู้ละ
อืม
AI love you แน่เลย
อืม
AI ไง
เอาเลย คือ ลืมมันนานจนลืมไปแล้วครับว่าเคยถ่ายไปด้วยอะเออ
ก็เป็นความรักมิตรภาพดีๆของเรา
เป็นมิตรภาพดีๆ
เออเป็นมิตรภาพของผู้ชายถูกไหมล่ะ
<chuckles> มิตรภาพ พี่น้องดีๆ <chuckles> พี่น้อง <chuckles>
ท้ายนิดนึงค่ะช่วงนี้แบบเมืองไทยเจอหลายเรื่องเนาะอันนี้ก็เป็นแบบ คนรู้จักแกเยอะอยากจะบอกอะไรครับให้กำลังใจอะไรบ้างคะ
อืมครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยสำหรับในทุกๆเหตุการณ์นะครับทั้ง ผู้ประสบภัยแล้วก็มีผู้สูญเสียด้วยผมก็ขอส่งกำลังใจให้จากทางไกลแล้วกันครับก็ เป็นห่วงทุกคนมากๆเลยขอให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยครับแล้วก็มีแบบแฟนๆบางคนที่ ก็เป็นทั้งผู้ประสบภัยแล้วก็เจอความสูญเสียด้วยอันเนี้ยพอเห็นผ่านๆแล้วรู้สึก ใจเจ็บแบบ เสียใจไปกับเขาด้วยจริงๆครับก็ บอกว่าอยากจะบอกว่านุนิวก็ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่เป็นรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอหันมาตรงนี้ยังไงก็เจอนุนิวอยู่นะครับใครที่ อยากได้กำลังใจก็มาหาผมได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ